ของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมสองผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นหน้าบุญล้นพระสังโฆองค์เอกวันธนานบไหวก็มาก้มกราบกัน ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณร กล่าวปกิณกะสารธรรมจากเล็กน้อยในช่วงก่อนสันภัตตาหารในมื้อนี้ มุนินทวัฒนัมโพชา กัปพสัมภวะสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนยตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วมกันปรารภกุศลในช่วงภาคเช้าของมื้อนี้ มื้อนี้ก็ วันที่สามแล้วเนาะผ่าน มื้อปีใหม่มา ได้สองมื้อเป็นมื้อที่สาม สังกาลก็เปลี่ยนไป จากปีสองพันสิบเอ็ดเข้าไปสู่สองพันยี่สิบสอง ที่กำไรที่ได้มาจากปีใหม่ก็คืออายุเพิ่มขึ้น เมื่ออายุเพิ่มขึ้น ชีวิตที่เหลืออยู่ก็น้อยลง อุปมาเหมือนกับ สร้างหงที่เขาทอผ้า เขาทอผ้าไปได้หลายส่ำใด สิ่งที่ต้องทอก็เหลืออยู่หน่อยเข้าหน่อยเข้า ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตของเรานี่นะ ใส่ไปใส่ไป แฮงใส่ไปหลายเท่าใด อยู่ไปดนเท่าใด ที่เหลืออยู่ก็น้อยลงน้อยลงตามลำดับ สุดท้ายก็ต้องถึงความแตกดับในที่สุด เพราะฉะนั้นก่อนที่ชีวิตของเราจะแตกดับลงไป เราก็ ควรที่จะมาพอกพูน กุศลที่จะติดตามตัวเราไปได้ บ่ว่าจะเป็นทานกุศล การถวายทานสละเข้าของ บ่ว่าจะเป็นศีลและกุศลคือการงดเว้นกายกรรมวจีกรรมที่ชั่วช้าลามกนั้น และการเจริญภาวนาเอิ้นว่าภาวนากุศล คือการฝึกหัดขัดเกลาจิตใจ ให้ละเอียดปราณีตยิ่งขึ้นไป มื้อนี้ก็จะนำธรรมะจากเล็กน้อยมา เว้ามากล่าวเพื่อเป็นเครื่องเตือนจิตสะกิดใจ ให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณาตามสมควร อันทภูโตอยังโลโกตโนเกถาวิปัสสติ สกุโนชาลมุตโตวะอโปสขายาคาชาติ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสพุทธพจน์บท นี้ไว้ในขุททกนิกายธรรมบท พระองค์บอกว่าอันทภูโตอยังโลโก ตโนเกถาวิปัสสติ สกุโนชาลมุตโตวะอโปสักขายะคัจฉติ แปลเป็นภาษาบ้านเฮาบอกว่า สัตว์โลกเป็นผู้มืดบอด น้อยคนหลายที่จะเห็นแจ้งตามความเป็นจริง น้อยคนจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ เหมือนกับนกที่ติดพายติดตะข่ายของนายพรานแล้ว น้อยตัวหลายที่จะหลุดพ้นหลุดรอดไปได้ คาถานี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แบบนี้ เป็นอย่างพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มืดบอด ความจริงแล้วนี่นะ คำว่ามืดบอดในที่นี้บ่ได้หมายถึง ดวงตา ดวงตาซีดดวงตาเนื้อของเรานี่บ่แม่น หมายถึงดวงตาคือปัญญามันมืดบอด เมื่อดวงตาของ คือปัญญาของบุคคลนี่มันมืดบอด ถึงจะเห็นแจ้งตาสว่างอยู่เพิ่นก็เอิ้นว่าผู้มืดบอด เพราะว่าบุคคลผู้ตาบอดผู้มืดบอดนั่นบ่สามารถเดินทางไปให้ถูกทางได้ ฉันใด คนที่มีปัญญาจักขุบอด คือดวงตาคือปัญญามันบอดนี่นะ ก็บ่สามารถเดินไปตามทำนองของธรรมคือกุศลธรรมได้ บ่สามารถเจริญกุศลธรรมได้ เมื่อเจริญกุศลธรรมบ่ได้ก็บ่สามารถที่จะ รู้แจ้งตามความเป็นจริงได้ บ่สามารถเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้ เหมือนกับ นกที่ติดข่ายในพานแล้วก็ดิ้นออกบ่ได้เพิ่นว่า พระพุทธเจ้าปรารภคาถานี้ เนื่องจากปรารภไม่ออกผู้หนึ่ง ไม่ออกผู้นี้นะเราอาศัยอยู่เมืองอารวี ปรากฏว่าเรานี่เป็นคนทุกข์ เป็นลูกสาวของช่างหูก แต่ละมื้อก็จะ อาศัยการก่อด้าย ก่อด้ายใส่กระสวยแล้วก็เอาไปส่งให้พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นก็จะมีโฮงตำหูกอยู่อีกบ่อนหนึ่ง เพื่อนอาศัยอยู่อีกบ่อนหนึ่ง มีโฮงตำหูกอีกบ่อนหนึ่ง รับจ้างทอผ้าให้คนอื่น หรือว่าทอผ้าไปขายให้กับคนอื่นนั่นแหละ โดยอาศัยลูกของตนเองนี่เป็นผู้ที่ก่อด้ายให้ตัวเองเป็นคนทอ เลี้ยงชีวิตอยู่มาเป็นแบบนี้ดน แต่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าของเฮานี่นะ เพิ่นได้เสด็จไปเมืองอารวี เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปเมืองอารวีก็ตักเตือน ให้ชาวเมืองอารวีว่าท่านทั้งหลายเอ้ย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนี่บ่ยั่งยืนเด้อ ความตายเท่านั้นเป็นของยั่งยืน เป็นของเที่ยงแท้แน่นอนต้องตาย ชีวิตของบุคคลบ่เที่ยงแท้เลย เพราะฉะนั้นแหละพวกท่านทั้งหลายจงเจริญมรณานุสติ เพราะว่ามรณานุสติบุคคลใดบ่ได้เจริญแล้ว เขาย่อมหวาดกลัวสั่นสะท้าน เวลาที่ความตายเข้ามาถึง แต่ว่าสำหรับบุคคลที่เจริญมรณานุสติดีแล้ว เขาย่อมบ่หวาดหวั่นบ่สั่นสะท้าน ในเวลาที่ความตายเข้ามาถึง พวกท่านทั้งหลายจงเจริญมรณานุสติเถิด พระพุทธเจ้าก็ให้โอวาทแก่ชาวเมืองอารวี โดยประการที่ให้ชาวเมืองอารวีพิจารณาให้เห็นความตายเรื่อยๆ พิจารณาว่าเราต้องตายเด้อ เราต้องตายเด้อ ชีวิตจะมีเด้อ เอาขออภัย ความตายจะมีเด้อ ชีวิตอินทรีย์จะขาดไปเด้อ ให้บอกตัวเองอยู่เรื่อยๆ พิจารณาอยู่เรื่อยๆว่าเราต้องตายแล้ว บ่เกินอีก กี่เวลากี่นาทีนี่เราก็จะตายแล้ว ให้ใส่ใจแบบนี้เรื่อยๆ เมื่อใส่ใจแบบนี้ ก็จะบ่ประมาท อ่า ก็จะบ่ประมาทมัวเมาลุ่มหลง พวกก็เตือนแบบนี้ ชาวเมืองอาราวีก็พากันเจริญมรณานุสติ ในขณะเดียวกันนั้น ลูกสาวของสร้างหูผู้นี้เนี่ยแล้วก็ฟังธรรม ฟังแล้วก็คิดในใจว่าโอ้ คำบอกของพระพุทธเจ้านี่นะ เป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอน บ่มีเป็นสองแน่นอน คำบอกของพระพุทธเจ้านี่อย่างเดียวคือเว้าจังไดเป็นแบบนั้น ควรแล้วที่เราจะเจริญมรณานุสติเพื่อบูชาคุณของพระพุทธเจ้า เพราะว่าการได้ยินได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านี่นะเป็นเรื่องยากเราคิดนะนะ เราก็เลยเจริญมรณานุสติอยู่ถึงสามปี ใส่ใจในมรณานุสติ พิจารณาอยู่เรื่อยๆ พิจารณาอยู่เรื่อยๆ สมัยนั้นเอง เราเจริญมรณานุสติถึงสามปี พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแผ่คายพยานไป พิจารณาว่าเราควรที่จะโพดผู้ใดเนาะ ปรากฏว่านางน้อยลูกสาวสร้างหูนี่เข้าไปในคายพยานของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเสด็จดำเนินไป ในระยะทางสามสิบโยชน์ จากเมืองสาวัตถีไปสู่เมืองอารวีนี่นะ สามสิบโยชน์ พระองค์ประทับอยู่เมืองสาวัตถีแผ่คายปัญญาหูว่าโอ้นางน้อยคนนี้จะบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ หากเราบ่อนุเคราะห์เรานี่นะ เราจะตายในมือนั้น และจะมีคติบ่แน่นอน เนี่ย เพราะว่าคนที่บ่มีมรรคผลเป็นแก่นสารเนี่ย มีคติบ่แน่นอนเลย เพราะเหตุนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงเสด็จดำเนินไปสิ้นหนทางสามสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งหกสิบกิโล สามสิบโยชน์ถึงเท่าไหร่ตุ
สิบหกตีก็ได้
โยชน์หนึ่งสิบหกกิโล
โดย สี่สิบแปดกิโล
สามสิบโยชน์กับสี่ร้อยแปด
โอ้
สิบกิโลแม่นบ่
ก็ได้
สี่ร้อยแปดสิบลักอ่ะพระพุทธเจ้า เสด็จดำเนินด้วยพระบาทต่อเดินทางไปสี่ร้อยกว่าลักเพื่อจะอนุเคราะห์นางน้อยคนนี้ ถ้าพระองค์บ่อนุเคราะห์นี่นะคติของเราบ่แน่นอนพระองค์ก็เสด็จดำเนินไป พอไปฮอดเมืองอารวีก็เข้าไปพักอยู่อัคคารวะเจดีย์ ชาวบ้านชาวเมืองได้ยินข่าวว่าโอ้พระพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐที่สุดในโลกได้เสด็จเดินทางมาถึงเมืองอารวีแล้วเนาะก็พากันถือข้าวตอกดอกไม้ถือของหอม เข้าไปถวายบังคมพระพุทธเจ้า และก็ฟังธรรมตามสมควร บางคนฟังธรรมแล้วมีศรัทธากับนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกขุสงฆ์ให้ไปฉันภัตตาหารในหอฉัน พระพุทธเจ้าก็หับนิมนต์แล้วก็ไปฉัน นางน้อยคนนี้ก็ได้ยินข่าวแล้วพระพุทธเจ้ามาแล้วเนาะ เราจะไปฟังธรรมดีบ่ แต่ว่าก่อนพ่อเพิ่นสิไปทอผ้านี่นะก็สั่งลูกสาวไว้ว่าเจ้าจงเอา ได้ก่อได้ให้ใส่กระสวยให้เรียบร้อยเลยไปส่งให้พ่อเด้อเมื่อนี้พ่อที่ ทอผ้าให้มันแล้วเพื่อส่งเจ้าของเขา จะจำเป็นต้องได้เฮ็ดนะ แล้วก็เลยมาคิดว่าถ้าหากเราบ่เอาได้ไปส่งพ่อของเรานี่นะ พ่อของเราก็จะให้จะด่าจะทุบจะตีได้เลย แต่ว่าก็อยากฟังธรรมกับปานนั้น คิดว่าเฮ็ดจังใดดีเนาะโอ้ยาแล้ว ฟังธรรมยามใดก็ได้คันพอตีแล้วที่ฟังธรรมก็บ่ม่วนนะ ก็ได้ให้แล้ว ชาวบ้านชาวเมืองก็ ถวายภัตตาหารแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ หลังจาก ฉันภัตตาหารสำเร็จแล้วก็นั่งนิ่ง บ่ปากบ่เว้าหยัง ชาวบ้านชาวเมืองก็บ่กล้าเว้าหยังเลย อยากให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟังก็บ่กล้าเว้าพระพุทธเจ้านั่งนิ่งอยู่ เมื่อเป็นเช่นนั้นแหละนางน้อยหลังจากก็ได้แล้วก็ย่างกายไปกายไปกายไปทางที่เขากำลังฟังธรรมอยู่ยืนแล้วเหลียวเบิ่งพระพุทธเจ้าโอ้ พระชายาลักษณ์ ของพระพุทธเจ้านี่ร่มเย็นเนาะ พระพุทธเจ้าผู้มี หน้าเหมือนกับพระจันทร์ แต่บ่กล้าเข้าใกล้อะตุอยากจะไปเวียกเฝ้าไปเวียก แต่ก็ผ่านไปบ่ได้ย่างไปก็ไปยืนเบิ่งอยู่ พระพุทธเจ้าก็เหลียวไปเบิ่งเรา ก็แสดงอาการให้เรารู้ว่าพระองค์กำลังให้ความสนใจเราอยู่ เราก็นึกว่าโอ้พระพุทธเจ้าเหลียวเบิ่งเรานี่เนาะ คงจะหวังการมาของเราแหละ สงสัยอยากให้เขาเข้าไปเฝ้า ก็เลยวางกระตากระสวย ขอได้เพิ่นนะได้เพิ่นวางไว้แล้วก็ย่างเข้าไป เข้าไปถวายบังคมพระพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์แล้วก็ยืนอยู่ในที่สมควรแก่ตนเอง พระพุทธเจ้าเนี่ยอยากให้เรานี่บรรลุสิหานะ อยากให้เราตอบคำถามก็เลยถามว่า เจ้ามาแต่ไสนางน้อยเอ้ย เราก็ตอบว่า บ่ฮู้ขะน้อย เจ้าสิไปไส บ่ฮู้ขะน้อย เจ้าบ่ฮู้บ่ ฮู้ขะน้อย เจ้าฮู้หวา บ่ฮู้ขะน้อย เอ๊ะตอบคือก่อนๆนะแม่ออกสีเนาะ มาแต่ไสย่างมาแต่เฮือนก็ว่าบ่ฮู้ สิไปไสสิไปหาพ่ออยู่หงพ่อพระ ก็บอกว่าบ่ฮู้ ถามว่าเจ้าบ่ฮู้ว่าซั่นน่ะ ถ้าตอบว่าฮู้ เจ้าฮู้แท้ว่า ตอบว่าบ่ฮู้ จื่อเด้อ <laughs> มาแต่ไสบ่ฮู้ สิไปไสบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าฮู้ ฮู้ว่าบ่ฮู้ ชาวบ้านชาวเมืองเห็นไหมนี่กะเต็มนี่ตีเตียนว่าโอ้นางน้อยคนนี้เนี่ยมาเล่นเล่นกับพระพุทธเจ้าวันนี้ พระพุทธเจ้าถามคือบ่ตอบทั้งที่ฮู้อยู่ว่ามาแต่เฮือนก็ตอบว่ามาแต่เฮือนตัว สิไปหาพ่ออยู่ห้องสร้างหูก็ตอบว่าไปห้องสร้างหูเป็นหยังว่าซั่น ถามว่าบ่ฮู้ว่าก็ตอบว่าฮู้ อันบ่ฮู้ก็ว่าบ่ฮู้ ฮู้ก็ว่าฮู้ เป็นหยังคือตอบแบบนี้ ชาวบ้านชาวเมืองก็ตามดีตีเตียน พระพุทธเจ้าก็เลยถามต่อว่า น้อยเอ๋ยเป็นหยังตถาคตถามเจ้าว่าเจ้ามาแต่ไสเจ้าคือตอบว่าบ่ฮู้ เราก็เลยกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถึงข้าน้อยบ่ตอบมาพระองค์ก็ฮู้อยู่แล้วว่าข้าน้อยมาแต่เฮือนหั่นนะ พระองค์ฮู้อยู่ดอก แต่ว่าความหมายที่พระองค์ถามมามาแต่ไสคือ เจ้า ก่อนที่เจ้าจะมาเกิดในศาสตร์นี่เจ้ามาแต่ไส มาจากสวรรค์บ่ มาจากนรกบ่ มาจากความเป็นเทพเป็นอสุรกายบ่ หรือว่ามาแต่ไส พระองค์ประสงค์จะฮู้แบบนี้เลยถามข้าพระบาท ข้าพระบาทก็เลยตอบว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าชาติก่อนเนี่ยเกิดเป็นอหย่างจังมาคอยมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ มาแต่บ้านใดเมืองใดมาจากสวรรค์ชั้นฟ้าบ่หรือนรกบ่ฮู้เลยว่าซั่น ก็เลยตอบว่าบ่ฮู้ พระพุทธเจ้าก็เลยสาธุการว่าดีแล้วดีแล้วน้อยเอ้ยเจ้าตอบได้สมควรแล้ว สรรเสริญ นางต่อหน้าชาวบ้านชาวเมือง ชาวบ้านชาวเมืองก็เกิดความอัศจรรย์ใจ เนาะ ว่านางคนนี้มีปัญญา พระพุทธเจ้าได้ถามต่อไปว่าเป็นหยังตถาคตถามเจ้าว่าเจ้าสิไปไส เจ้าคือตอบว่าบ่ฮู้ เราก็เลยบอกว่าแม่ข้อนี้พระตถาคตเจ้าก็ทรงรับรู้แล้วว่าข้าน้อยจะ เดินทางไป อยู่ที่หงกำหูกของสร้างหูก แต่ที่พระพุทธเจ้าถามข้าน้อยบ่ได้หมายความว่าแบบนั้น หมายความว่าเจ้าตายแล้วเจ้าสิไปไส ข้าพระบาทบ่ฮู้ ข้าน้อยบ่ฮู้ก็เลยตอบว่าบ่ฮู้ว่าตายไปแล้วสิไปไส พระพุทธเจ้าก็เลยสาธุการว่าดีแล้วดีแล้วเจ้าตอบสมควรแล้ว ตอบสมควรแล้ว พระองค์ได้ถามต่อไปว่าเป็นหยังตถาคตถามเจ้าว่าเจ้าบ่ฮู้บ่เจ้าคือตอบว่าฮู้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าน้อยฮู้ว่าข้าน้อยต้องตายแน่นอน เมื่อพระองค์ถามว่าเจ้าฮู้บ่เจ้าบ่ฮู้บ่ ข้าน้อยก็เลยตอบว่าฮู้ว่าตัวเองต้องตาย ฮู้ว่าตัวเองต้องตาย พระองค์ก็ให้สาธุการอีกว่าดีแล้วดีแล้วเจ้าตอบได้สมควรแล้วตอบได้เหมาะสมแล้ว และเป็นหยังเขาถามเจ้าว่าเจ้าฮู้บ่ เจ้าคือตอบว่าบ่ฮู้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์บ่ฮู้ว่า ข้าพระองค์จะตายเวลาใด จะตาย ในสถานที่ใด ตายในโลกอันใดข้าพระองค์บ่ฮู้ ข้าพระบาทบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าต้องตาย ก็เลยตอบว่าฮู้ว่าตัวเองต้องตายแต่บ่ฮู้ว่าจะตายเวลาใดตายในสถานที่ใดบ่ฮู้แบบนี้ ข้าพระองค์จะตอบแบบนี้บ่ได้มีความประสงค์จะเล่นเล่นบ่ได้มีความประสงค์จะต่อแยพระพุทธเจ้าโดยประการทั้งปวง พระพุทธเจ้าก็ให้สาธุการดีแล้วดีแล้วเจ้าตอบได้ดีแล้วตอบเหมาะสมแล้ว คนเฮานี่นะมาในชาติปัจจุบันนี่เฮาบ่ฮู้นะว่าเฮามาแต่ไส ย้อนถูกภพชาติปิดบังไว้ เฮาเลยบ่สามารถระลึกไปฮู้ได้บ่เหมือนกับเทวดาเขาเจ้าแม่นบ่ตายแล้วเกิดก็ฮู้ว่าตัวเองตายจากนั้นมาเกิดนี่เป็นต้น แต่ว่าความเป็นมนุษย์ของเฮานี่นะ บ่สามารถจื่อจำได้ ก็เลยบอกบ่ฮู้ว่า ตายมาจากชาติก่อน มาชาตินี้นี่นะมาแต่ไส และบ่ฮู้ว่าตายแล้วสิไปไส ย้อนหยังจึงบ่ฮู้ เพราะว่าบ่มีญาณหยั่งฮู้เด้ และกำหนดการตายของบุคคลในชาติหน้าสิไปไสมันยังบ่แน่นอนเพราะว่าบ่ทันบรรลุอริยมรรคอริยผลหยัง พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าภิกขุทั้งหลาย ท่อนไม้ที่บุคคลโยนขึ้นไปในอากาศ กิ่งไม้ที่บุคคลโยนขึ้นไปในอากาศ บางครั้งเอาทั้งกกลงมาเนี่ย บางครั้งเอาทั้งกลางตกลงมาเนี่ยบางครั้งเอาทั้งปลายตกลงมาเนี่ยบ่แน่นอนฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็คือกัน คติของสัตว์ทั้งหลายก็คือกัน บ่แน่นอนคือกันว่าจะไปเกิดอยู่สุคติหรือทุคติ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็เฮ็ดเฮ็ดบาปก็เฮ็ดแต่ว่าบ่แน่นอนว่ามันจะไปเกิดอยู่ใน สถานที่ใดตายแล้วจะไปไสเพราะนั่นเพราะเหตุใดภิกขุทั้งหลายเพราะว่าบุคคลบ่เห็นแจ้งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริง อริยสัจสี่มีอย่างแน่ ทุกข์เหตุเกิดทุกข์เหตุดับทุกข์และทางดับทุกข์นี่แหละเอิ้นว่าอริยสัจสี่ เพราะเหตุนั่นแหละภิกขุทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียรโดยชอบเพื่อให้บรรลุ ให้ฮู้แจ้งซึ่งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงโดยชอบ ย้อนเฮายังบ่คันบรรลุอริยสัจสี่บ่คือพระโสดาบันพระสกทาคามีอนาคามีเป็นต้นแม่นบ่ พระโสดาบันนี้บรรลุอริยสัจสี่แล้ว ฮู้แล้วว่าอันใดเป็นทุกข์ ฮู้เหตุเกิดทุกข์แล้ว ฮู้ธรรมเป็นเครื่องดับทุกข์คือพระนิพพานแล้ว และ ฮู้แจ้งซึ่ง อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดว่าเป็นทางดำเนินไปสู่มรรคผลนิพพานฮู้ตามความเป็นจริงเรียบร้อยแล้ว เพิ่นจึงมีคติแน่นอน คือต้องไปสู่คติแน่นอน บ่ไปทุคติแล้ว และจะเกิดอีกก็บ่เกินเจ็ดชาติ พระสกทาคามีก็ฮู้หลายกว่าหั่นเห็นบ่ พระอนาคามีก็ฮู้ยิ่งขึ้นไปกว่าหั่นจนฮอดพระอรหันต์ฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างโดยประการทั้งปวง แบบกำจัด ธรรมอันจะเป็นเหตุให้ตัวเองต้องเวียนว่ายตายเกิดได้แล้วแบบนี้ เอิ้นว่าฮู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง บุคคลใดยังบ่บรรลุอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงก็บ่สามารถฮู้ได้บ่สามารถ กำหนดคติแน่นอนได้นางเลยตอบพระพุทธเจ้าแบบนี้ พระพุทธเจ้าเลยให้สาธุการ เมื่อพระพุทธเจ้าให้สาธุการแล้วก็เลย ตำหนิชาวบ้านชาวเมืองนั้นว่าพวกท่านนี่นะเป็นคนบ่มีปัญญาเป็นคนมืดบอด จึงบ่ฮู้เนื้อความของคาถานั้น บุคคลใดก็ตามเป็นผู้บ่มีปัญญาบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นคนบอด แล้วก็เลยกล่าวคาถาว่าอันทะภูโตอายังโลโกตนุเกถะวิปัสสติ สกุโนชาลมุตโตวะอโปสักขายะคัจฉติ สัตว์โลกเป็นผู้มืดบอดเพราะบ่มีดวงตาคือปัญญา น้อยคนจะเห็นแจ้งตามความเป็นจริง จะเห็นแจ้งตามความเป็นจริงว่าโอ้ธรรมชาติทั้งหลายบ่เที่ยงเนาะธรรมชาติทั้งหลายนี่เป็นทุกข์ ธรรมชาติทั้งหลายนี่นะเป็นอนัตตาบ่สามารถบังคับบัญชาได้น้อยคนจะฮู้คน และน้อยคนจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เหมือนกับนกที่ไปติดอยู่ในบ่วงในแห้วในตะข่ายของนายพรานแล้ว การที่มันจะหลุดรอดไปได้น้อยตัวหลาย ร้อยตัวก็จะมีตัวหนึ่งสองตัวที่หลุดไปได้เห็นบ่ คือกันเพิ่นว่าบุคคลเมื่อบ่ฮู้แจ้งแบบนี้นะจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็เป็นไปได้ยาก เป็นไปได้น้อยบ่ต้องกล่าวถึงมรรคผลนิพพานเลย บ่ต้องกล่าวถึงมรรคผลนิพพาน พระพุทธเจ้าเคยเว้าไว้เทื่อหนึ่งเห็นบ่เอาเล็บมือตักขี้ดินขึ้นมาภิกขุทั้งหลาย เศษดินในเล็บของตถาคตกับเศษดินในพื้นมหาปฐพีใหญ่อันใดหลายกว่า ภิกขุทั้งหลายก็บ่ตอบยากเลยข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี่นะขี้ดินหลายก้อนก็น้อยขี้ดินในเล็บของพระองค์น้อยหลายบ่ถึง เสี้ยวในการจะเอามาเปรียบเทียบเอามาเปรียบเปรยเลยกันนะ เอามาเทียบกันบ่ได้ว่าซั่นพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าภิกขุทั้งหลาย การที่บุคคลตายจากมนุษย์แล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเหมือนเศษดินในเล็บมือของตถาคตนี่แหละ แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายอย่างจากแตกกายทำลายแล้วย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนี่นะ เหมือนกับ ดินในพื้นมหาปฐพีนี้เบิ่งดูความตายว่ามันจะเกิดมาเป็นมนุษย์อีกมันยากส่ำใด ต่างกันหลายเนาะ เพราะฉะนั้น เพิ่นเลยบอกว่าเมื่อบ่มีปัญญาจักขุ บ่มีดวงตาคือปัญญานี่จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ก็น้อย จะฮู้แจ้งตามความเป็นจริงและบรรลุมรรคผลนิพพานก็น้อยเข้าไปอีก เนาะ พระองค์ตรัสพุทธพจน์นี้จบลง นางน้อยคนนั้นก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน บรรลุเป็นพระโสดาบันธรรมเทศนาก็มีแก่มหาชนทั้งหลาย แต่ว่าสุดท้ายนางได้เอา กอด้ายนั้นไปส่งให้พ่อพ่อก็นั่งรับอยู่ แล้วก็ย่างจับกอด้ายเข้าไปพ่อ ตกใจตื่นก็เลยจับฟืมนะ ฟืมของนั้นมาตีเข้าไปที่หน้าอกของนาง เป็นเหตุให้นางเสียชีวิตในขณะนั้นเลยและไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตไป เนาะเพราะฉะนั้น เราก็มาพิจารณาว่าปีใหม่นี่นะ เราได้อายุเพิ่ม เมื่ออายุเพิ่มขึ้นชีวิตเราน้อยลง และเราบ่ฮู้ว่าเราจะตายเวลาใดแม่นบ่ และบ่ฮู้ว่าตายแล้วจะไปไสอีก เพราะคติบ่แน่นอนเราจึงฟ้าวสร้างสมคุณงามความดีเอาไว้ มือละเล็กมือละน้อยตามสติกำลังตามความสามารถของเรา เนาะ เอาละนะมื้อนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วก็ขอจบปกิณกสารธรรมลงเพียงเท่านี้ บุญกุศลใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของญาติโยมเมื่อสุขุสุคนอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุการนำบุญกุศลใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของอาตมาภาพก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีส่วนในบุญนี้ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในบุญนี้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขโดยทั่วกัน และท้ายที่สุดแล้วก็ขอให้บุญกุศลนั้นจงเป็นปัจจัยให้เฮาท่านทั้งหลายจงบรรลุถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ